สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Liger Storytelling หรือ LST ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวแปลกๆ บนโลกใบนี้ ที่เต็มไปด้วยปริศนา ความลึกลับ และความจริงที่เหนือความคาดหมาย และสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวเหลือเชื่อ ที่จะทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เคยเชื่อมาตลอดชีวิต เรื่องราวของเหล่าผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุร้ายแรง ที่ไม่ว่าวิทยาศาสตร์ หรือตรรกะใด ๆ ก็มิอาจอธิบายได้ นี่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่า แต่มันคือปริศนาแห่งการรอดชีวิตจากขอบเหว ที่เราจะมาคลี่คลายไปพร้อมกัน ว่าอะไรคือสิ่งที่ช่วยให้พวกเขารอดพ้นจากความตายได้ราวปาฏิหาริย์ คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าสู่โลกอีกใบของ Liger Storytelling ที่คุณจะต้องอ้าปากค้างกับสิ่งที่กำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ เรื่องราวแรกของเราเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 2012 กับเหตุการณ์อุบัติเหตุทางรถยนต์สุดสยองขวัญที่มอร์แกนคันทรีรัฐแอลาบามา สหรัฐอเมริกา รถยนต์คันหนึ่งที่พุ่งชนกับต้นไม้ด้วยความเร็วสูงจนพังยับเยิน ชิ้นส่วนรถยนต์กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ ภาพที่เห็นนั้นน่าหวาดกลัว จนแทบไม่มีใครเชื่อว่าจะมีชีวิตใดรอดมาได้ โอ้พระเจ้า ไม่มีทางที่ใครจะรอดจากสภาพนี้ไปได้ เสียงของเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนหนึ่งอุทานออกมาด้วยความตกใจ ใบหน้าของเขามีแต่ความหวาดวิตก เมื่อเห็นสภาพซากรถที่บิดเบี้ยวจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม ควันที่ผวยพุ่งขึ้นจากเครื่องยนต์ที่บดขยี้กันเป็นกองเหล็ก เราต้องรีบเข้าไปตรวจสอบให้เร็วที่สุด แม้จะดูสิ้นหวังแค่ไหนก็ตาม หัวหน้าทีมกู้ภัยสั่งการด้วยน้ำเสียงจริงจัง เพราะในหน้าที่ของพวกเขาทุกชีวิตมีค่าเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใดก็ตาม ท่ามกลางซากปรักหักพังที่แทบจะมองไม่เห็นความเป็นรถยนต์ นั้นจู่ๆก็มีเสียงครวญครางแผ่วเบาดังลอดออกมา เสียงอะไรนะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยคนหนึ่งหันขวับด้วยความประหลาดใจ เหมือนเสียงคนเลย เป็นไปได้ยังไง อีกคนเสริมด้วยน้ำเสียงที่ไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง พวกเขาพยายามใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในซากรถที่แทบจะถูกอัดเป็นแผ่นแบน และในที่สุดสิ่งที่พวกเขาเห็นก็ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง มีคนอยู่ข้างใน ไม่น่าเชื่อ ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อแบรนดอน สแตนฟอร์ด ร่างกายของเขาถูกอัดแน่นอยู่ในซากรถที่บิดเบี้ยว จนแทบไม่เหลือช่องว่างให้หายใจได้ แต่เขายังมีชีวิตอยู่ แบรนดอนพยายามขยับตัวช้าๆ แขนของเขายื่นออกมาจากซากเหล็กที่อัดแน่น ดวงตาของเขากระพริบถี่ๆ ราวกับพยายามปรับโฟกัสกับแสงภายนอกที่สาดส่องเข้ามา ผมรอดเหรอครับ เสียงของแบรนดอนแหบพร่า แต่เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ การช่วยเหลือแบรนดอนเป็นไปอย่างยากลำบาก เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานับชั่วโมงในการตัดถ่างซากเหล็กที่อัดแน่น เพื่อที่จะนำเขาออกมาได้อย่างปลอดภัย ค่อยๆนะ ระวังอย่าให้โดนเข้านะ หัวหน้าทีมกู้ภัยตะโกนบอกลูกน้องด้วยความกังวล มือของเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกคนกำลังใช้เครื่องตัดเหล็กขนาดใหญ่ เสียงดังสนั่นไปทั่วบริเวณ ควันสีเทาจางๆลอยขึ้นมา ขณะที่โลหะถูกตัดออกเป็นชิ้นๆ ทุกคนทำงานแข่งกับเวลาและแข่งกับความหวังที่ริบหรี่ แต่ก็ไม่เคยยอมแพ้ในที่สุด หลังจากความพยายามอย่างหนัก แบรนดอนก็ถูกนำออกมาจากซากรถได้สำเร็จ เขาหายใจได้ ชีพจรยังอยู่ เสียงแจ้งข่าวของเจ้าหน้าที่กู้ภัย สร้างความโล่งใจให้กับทุกคนที่เฝ้ารอคอย ไม่น่าเชื่อเลย เขาดูไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย พยาบาลคนหนึ่งกล่าวด้วยความประหลาดใจ แบรนดอนถูกนำส่งโรงพยาบาลทันที และสิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจยิ่งกว่าคือ เขาได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่มีกระดูกหัก ไม่มีอวัยวะภายในเสียหายร้ายแรง ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างคอยปกป้องเขาเอาไว้ เรื่องราวที่สองของเราย้ายจากท้องถนนสู่ฟากฟ้า เรื่องราวของสายการบิน United Airlines เที่ยวบินที่ 232 ที่ประสบอุบัติเหตุเครื่องยนต์ระเบิดกลางอากาศ เหนือรัฐไอโอวา สหรัฐอเมริกาในปี 1989 เกิดอะไรขึ้นนะ เสียงดังมาก ผู้โดยสารคนหนึ่งร้องขึ้นด้วยความตื่นตระหนก เมื่อเครื่องบินเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เครื่องยนต์ระเบิด เสียงของลูกเรือคนหนึ่งตะโกนบอกด้วยใบหน้าซีดเผือด ควันสีดำทะมึนพวยพุ่งออกมาจากปีกเครื่องบินที่กำลังร่วงหล่น ผู้โดยสารทุกท่านกรุณาคาดเข็มขัดนิรภัย และเตรียมพร้อมสำหรับการลงจอดฉุกเฉิน เสียงของกัปตันดังก้องผ่านลำโพง เสียงนั้นสั่นเครือแต่พยายามควบคุมให้คงที่ เครื่องบินเริ่มเสียการทรงตัว และดิ่งลงอย่างรวดเร็ว ผู้โดยสารกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว บางคนเริ่มสวดมนต์ บางคนกอดคนที่รักแน่นราวกับรู้ว่านี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย เราจะรอดไหม เสียงเด็กน้อยคนหนึ่งถามพ่อของเธออย่างไร้เดียงสา ผู้เป็นพ่อได้แต่กอดลูกสาวแน่น และกระซิบตอบว่าเราจะต้องรอดลูกรัก เราจะต้องรอด ความหวาดกลัวปกคลุมทั่วทั้งลำ เหมือนความตายกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ทุกขณะ เครื่องบินลำมหึมาพุ่งดิ่งลงสู่พื้นดินด้วยความเร็วสูง กัปตันและลูกเรือพยายามอย่างสุดความสามารถในการประคองเครื่องที่ควบคุมไม่ได้ ให้ลงจอดฉุกเฉินบนรันเวย์ที่สนามบินซูซิตี้ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมสำหรับการกระแทก เสียงของกัปตันตะโกนลั่น ทุกคนในเครื่องต่างเกรงไปทั้งตัว เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วทั้งลำ ครับ พระเจ้าช่วยด้วย เสียงของผู้โดยสารคนหนึ่งร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง เมื่อเครื่องบินกระแทกเข้ากับพื้นอย่างรุนแรง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เศษชิ้นส่วนต่างๆ กระจายไปทั่วบริเวณ เครื่องบินไถลไปตามรันเวย์ด้วยความเร็วสูง ก่อนที่จะหักเป็นสองท่อนและเกิดไฟลุกไหม้ขึ้น ไฟไหม้ รีบหนี เสียงของผู้โดยสารที่รอดชีวิตบางส่วนตะโกนออกมาอย่างตื่นตระหนก ควันสีดำหนาทึบพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ผู้โดยสารกว่าครึ่งลำเสียชีวิตในทันที แต่จากผู้โดยสารทั้งหมด 296 คน กลับมีผู้รอดชีวิตถึง 185 คน ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีคนรอดชีวิตได้มากขนาดนี้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยคนหนึ่งกล่าวด้วยความตกตะลึง พวกเขาไม่คิดว่าจะมีใครรอดชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกที่ร้ายแรงขนาดนี้ได้ คำถามที่ตามมาคือ พวกเขาเหล่านั้นรอดมาได้อย่างไร แม้ว่าเครื่องบินจะหักเป็นสองท่อน แต่ส่วนหัวและส่วนท้ายบางส่วนยังคงอยู่ ผู้รอดชีวิตหลายคนเล่าว่า พวกเขาได้ยินเสียงกัปตันประกาศให้ทุกคนก้มศีรษะลง และเตรียมพร้อมรับแรงกระแทก นั่นเป็นคำแนะนำที่ช่วยชีวิตพวกเขาไว้ได้หลายคน เพราะการทำตามคำแนะนำนั้นช่วยลดแรงกระแทกต่อร่างกายอย่างมหาศาล ผมแค่ทำตามที่กัปตันบอก ผมก้มหน้าลงและกอดเข่าแน่น ผู้รอดชีวิตคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ด้วยเสียงสั่นเครือ ผมคิดว่านั่นคือสิ่งสุดท้ายที่ผมจะทำได้แล้ว นอกจากนี้ปัจจัยเรื่องที่นั่งก็มีผลสำคัญเช่นกัน ผู้โดยสารที่นั่งใกล้กับส่วนท้ายของเครื่องบิน มีโอกาสรอดชีวิตมากกว่า เนื่องจากส่วนนั้นมีการยุบตัวน้อยกว่าส่วนอื่นๆ เหมือนพระเจ้าคุ้มครองผมไว้จริง ๆ อีกหนึ่งผู้รอดชีวิตกล่าวพร้อมน้ำตาคลอ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าทำไมผมถึงรอดมาได้ มันคือความเหลือเชื่อที่พิสูจน์ให้เห็นว่า แม้ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังที่สุด ก็ยังมีแสงแห่งความหวังปรากฏอยู่เสมอ จากท้องฟ้าสู่มหาสมุทร เรื่องราวที่ 3 ของเราคือเหตุการณ์สึนามิในมหาสมุทรอินเดีย ปี 2004 ภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ มวลน้ำมหาศาลถาโถมเข้าใส่ชายฝั่งหลายประเทศ วิ่งวิ่งหนีเร็ว เสียงผู้คนจำนวนมากตะโกนก้องด้วยความหวาดกลัว เมื่อเห็นคลื่นยักษ์สีดำทะมึนสูงเสียดฟ้า พุ่งเข้าใส่ชายฝั่งอย่างรวดเร็ว ช่วยด้วย ลูกฉันอยู่ไหน เสียงของแม่คนหนึ่งร้องไห้คร่ำครวญด้วยความสิ้นหวัง ขณะที่กระแสน้ำอันเชี่ยวกรากพัดพาทุกสิ่งทุกอย่างไปต่อหน้าต่อตา อาคารบ้านเรือนถูกกลืนหายไปในพริบตา ต้นไม้หักโค่นราวกับเป็นกิ่งไม้เล็กๆ เสียงกรีดร้อง เสียงขอความช่วยเหลือดังระงมไปทั่วบริเวณ คลื่นยักษ์ที่สูงกว่า 30 เมตร ซัดถล่มทุกสิ่งทุกอย่างราบเป็นหน้ากลอง มันเหมือนกับจุดจบของโลกเลย ผู้รอดท่ามกลางความโกลาหลและความสิ้นหวังนี้ กลับมีเรื่องราวเหลือเชื่อของทิลลี่สมิธ เด็กหญิงชาวอังกฤษวัย 10 ขวบ ที่สามารถช่วยชีวิตผู้คนนับร้อยได้ หนีเร็วค่ะ คลื่นกำลังจะมา ทิลลี่ตะโกนสุดเสียงขณะที่เธอเห็นสัญญาณเตือนภัยของสึนามิ นั่นคือทะเลที่ถอยร่นออกไปอย่างผิดปกติ และฟองอากาศที่ผุดขึ้นมา เธอได้เรียนรู้เรื่องนี้จากครูสอนภูมิศาสตร์ที่โรงเรียนเพียงไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ คุณแม่คะ เราต้องรีบไป มันคือสึนามิ ทิลลี่พยายามอธิบายให้แม่ของเธอฟังด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ครอบครัวของเธอและผู้คนอีกหลายร้อยคนที่อยู่บนชายหาดแห่งนั้น ต่างพากันวิ่งหนีขึ้นสู่ที่สูงตามคำเตือนของทิลลี่ และในที่สุด คลื่นยักษ์ก็ถาโถมเข้าใส่ชายหาดในไม่กี่นาทีต่อมา ถ้าไม่มีทิลลี่พวกเราคงไม่รอด หนึ่งในผู้รอดชีวิตกล่าวด้วยความซาบซึ้ง เธอคือฮีโร่ตัวจริง เรื่องราวของทิลลี่แสดงให้เห็นว่า การเชื่อมโยงความรู้เข้ากับสัญชาตญาณและการแบ่งปันข้อมูลที่สำคัญ สามารถสร้างความแตกต่าง ระหว่างความเป็นกับความตายได้ และยังเน้นย้ำถึงพลังของชุมชน ที่ร่วมกันเผชิญหน้ากับภัยพิบัติได้อย่างเข้มแข็ง เรื่องราวทั้งหมดที่เราเล่ามาในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการรอดชีวิตของแบรนดอน สแตนฟอร์ดจากอุบัติเหตุรถยนต์สุดสยองขวัญ หรือผู้โดยสารกว่า 185 ชีวิตจากเหตุเครื่องบินตก และการทำนายของทิลลี่สมิธที่ช่วยชีวิตผู้คนจากสึนามิ สิ่งเหล่านี้ล้วนตอกย้ำให้เห็นถึงพลังแห่งการรอดชีวิตที่ไม่น่าเชื่อครับ บางคนเรียกว่าปาฏิหาริย์บางคนเรียกว่าโชคชะตา แต่ไม่ว่าจะเรียกว่าอะไร สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ มนุษย์มีความสามารถในการปรับตัว และเอาชีวิตรอดได้อย่างน่าทึ่ง แม้ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังที่สุด เราก็ยังมีความหวังและความสามารถในการช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันได้เสมอ ชีวิตคือของขวัญ นี่คือสิ่งที่ผู้รอดชีวิตหลายคนกล่าว มันคือการยืนยันว่าทุกวินาทีมีค่า และเราควรจะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท จงเชื่อมโยงเข้ากับชุมชนของคุณ ร่วมแบ่งปันเรื่องราว และเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสังคมที่เข้มแข็ง นี่คือแก่นแท้ของเรื่องราวที่เรานำเสนอในวันนี้ เพราะชีวิตไม่ได้อยู่แค่รอด แต่เราต้องรอดเพื่อที่จะแบ่งปันและสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับโลกใบนี้ต่อไป และถ้าคุณชอบเรื่องราวเหลือเชื่อแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Liger Storytelling สร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ